ตรงนี้ ร่างกายจะส่ง growth hormone ออกมา จะ growth hormone ออกมาเมื่อไหร่มันก็จะมา แยก ไขมันออกนะครับเป็นกลีเซอไรด์กับ fatty acid คือไขมันกับกลีเซอไรด์ว่างั้นเถอะ ไอ้ตรงนี้แหละครับ ร่างกายจึงจะ เอาเจ้าไขมันไปเผาให้เป็นพลังงาน เพราะฉะนั้นถ้าเราออกก่อนมันมันแยกเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราออกกำลังกายแบบใช้ออกซิเจนออกซิเจนก็จะมาเผา เจ้า น้ำมันให้เป็นพลังงานแต่ถ้าหากเราไม่ออกกำลังกายแบบ anaerobic ก่อน กว่าที่มันจะแยก น้ำมันกับกลีเซอไรด์เพื่อจะมาเผานะมันไปเผากล้ามเนื้อเราสักสิบนาทีแล้ว ก็ทำให้การเผาผลาญไขมันไม่เป็นไปตามที่เราอยากได้ เพราะฉะนั้นออก anaerobic ก่อนแล้วก็ มาแอโรบิกอีกทีหนึ่ง อย่างนี้ถ้าทำไปเรื่อยๆน้ำน้ำหนักตัวจะค่อยๆลงแล้วกล้ามเนื้อไม่ถูกทำลาย นะ แล้วหลังจากเราเข้าที่เข้าทางไม่ออกกำลังกาย yoyo effect ก็จะ เป็นน้อย เป็นน้อยค่อยๆทำ นะ อ่ะแล้วเสร็จแล้วเราก็มาถึง ตรงนี้ครับผลผลตรวจเลือดของผมอะนะ ตรงนี้จะว่าว่าจริงๆอาจารย์หมอก็บอกว่าไม่มีปัญหาอะไร แม้แต่ครีเอตินินก็ที่ผมดูผมก็กังวลหน่อยๆ ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะอะไรเพราะหกสิบแปดเข้าหกสิบเก้าแล้วไง นะ ก็ ตรงเนี้ย หกสิบแปด เดี๋ยวเขาคำนวณให้ผมเลยป่ะนะวันนั้น ที่ไปตรวจเนี่ยก็คือหกสิบแปดปีเจ็ดเดือนยี่สิบสองวัน นะ หกสิบแปดปีเจ็ดเดือนยี่สิบสองวันวันที่ไปตรวจเนี่ยนะ ก็ ผมถึงว่าจะเข้าหกสิบเก้าแล้วไง นะ ก็ เสร็จแล้วมาก็ ต่อว่าต่อว่า เวลาจะดูสุขภาพจะอยู่กันร้อยปีเนี่ยก็ต้องลดไอ้ตัวที่น่าสงสัย ตัวครีเอตินีนเนี่ยก็คืออย่างนี้ครับ ตัว จี เอฟ อาร์ เนี่ยครีเอตินีนเมื่อไหร่เดี๋ยวนี้ เขาจะคำนวณตัว จี เอฟ อาร์ ให้ เพื่อจะบอกว่า ไตยังทำงานได้ดีอยู่หรือ แต่คือว่ามันจะต้องขับได้ มากกว่าเก้าสิบ มิลลิลิตรต่อนาที นะ ขับครีเอตินีนได้เก้าสิบมิลลิลิตรต่อนาทีถ้า ถ้าไม่ได้ ก็ต้อง ปรับปรุงดูแลตัวเองนะ เพราะว่า ถ้าหากเกิดขับได้แค่สิบห้านี่มันต้องล้างไตนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่เพราะฉะนั้น ใครที่มีปัญหาหรือกำลังล้างไตอยู่เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าจะทำยังไง กับ พวกเราเนาะ เสร็จแล้วในนี้ครับ ผมก็ตรวจดูน้ำตาลก่อนได้เก้าสิบสี่ใช่ไหม ครีเอตินิน หนึ่งจุดศูนย์หก ค่าปกติคือหนึ่งสูงสุด หนึ่งจุดหนึ่งแปด ต่ำสุด ศูนย์จุด เจ็ดสาม ทีนี้มาดูไตรกลีเซอไรด์ครับ ได้หนึ่งร้อยสิบแปด ก็น่าพอใจเพราะว่าไตรกลีเซอไรด์นี่เขาไม่ให้เกินหนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ทีนี้จะให้ดูว่าเมื่อสามเมื่อชุดคราวที่แล้วนะครับได้หนึ่งร้อยยี่สิบหก แล้วมาอีกทีหนึ่งก็ได้เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ดเมื่อวันวันที่สี่เดือนสิบเอ็ดสองพันสิบสี่นะสองพันสิบสี่เนี่ยแต่พอมาอันนี้เป็นหนึ่งร้อยสิบแปดก็แปลว่าไตรกลีเซอไรด์ขึ้นอีกจะเห็นว่าตอนนั้นนะครับไอตอนผลของวันเดือนสิบเอ็ดอ่ะมันเป็นผลจากการกินเจนะครับเดือนสิบเอ็ดนี่เป็นผลที่ดีที่สุดแต่ว่าน้ำตาลยังร้อยสองนะเพราะฉะนั้นก็มาขยับกัน มาถึงไตรไตรไตรกลีเซอไรด์หนึ่งร้อยสิบแปดนะครับแล้วมา เอช ดี แอล เอช ดี แอล นี่เป็นปัญหาของผมเลยนะครับเจ้าคอเลสเตอรอลตัวดีเนี่ยผมได้สามสิบเจ็ดทฤษฎีอยากได้เกินสี่สิบนะครับแต่ว่าตรวจสามหนจากสามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ดมันขึ้นมาทีละหนึ่งยังไม่พอผมต้องออกกำลังกายให้มากกว่านี้อีกเพื่อจะให้ได้ เอช ดี แอล เกินสี่สิบแล้วคนที่ทำบอลลูนเนี่ยอยากจะได้ เอช ดี แอล เยอะๆเพราะว่าเจ้า เอช ดี แอล เนี่ยมันเป็นคอเลสเตอรอลที่เป็นตัวกวาดไขมันเลวออกจากเส้นเลือดแดงเรานะครับการตีบของเส้นเลือดหัวใจมันจะได้น้อยลงเสร็จแล้วมาเป็น แอล ดี แอล ครับฮอร์โมนตัวร้ายอะนะเมื่อตรวจเมื่อปีเมื่อเดือนหกเมื่อเดือนหก เก้าสิบเก้า มาเดือนสิบเอ็ด เจ็ดสิบเจ็ดก็แปลว่าลงใช่ไหมเดือนสิบเอ็ดอย่างที่บอกอ่ะเป็นเดือนที่เรากินเจนะครับ แล้วพอมามาเดือนนี้ได้เก้าสิบเจ็ดเห็นไหมฮะก็ขึ้นมายี่สิบจากเดือนนู้นนะเสร็จแล้วเรามาดูค่าตับครับค่าตับเมื่อเดือนเดือนหกหนึ่งสี่เนี่ยครับสิบเจ็ดมาเดือนสิบเอ็ดได้สิบห้าแล้วมาเดือนนี้ครับเอ่อหนึ่งหนึ่งแปดไอ้หนึ่งห้าสิเนาะปีนี้หนึ่งห้าได้สิบห้าก็แปลว่าค่าตับอยู่คงที่นะครับ เอ เอส ที เอส จี โอ ที เนี่ยทีนี้มาดูเจ้า เอ แอล ที หรือ เอส จี พี ที ก็ยังคงได้สิบห้าแต่ว่ามันเพิ่มขึ้นนะครับเพราะสองครั้งที่แล้วเนี่ยมันสิบสามแต่ว่ายัง ยังต่ำกว่าปกติเยอะมากเพราะว่าเขาให้เล็กกว่าห้าสิบห้าแต่เราได้ เราได้สิบห้าก็แปลว่าสุขภาพของตับก็ยังใช้ได้อยู่นะ ทีนี้เจ้าเฮโมโกลบิน เอ วัน ซี เนี่ยเพิ่งจะตรวจดูค่าเฉลี่ยของน้ำตาลเนี่ยนะครับ ก็ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าของแลบปกติคือ สี่ถึงหก ก็แปลว่าตัวน้ำตาลในเลือดไม่มีปัญหาอะไรจะมีแต่ตัวนี้แหละครับ เจ้า อี จี เอฟ อาร์ เนี่ยครับ นะ การ ทำงานของไต ที่จะขับครีเอตินีนเนี่ยได้ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ซึ่งค่าปกติเขาอยากได้มากกว่า เก้าสิบ และอันเนี้ยถ้าว่าจริงๆเนี่ยนะครับ ระหว่าง หกสิบถึงแปดสิบเก้า เนี่ยถือว่า เป็นระยะที่สอง ที่บอกว่าไตเริ่มทำงานเป็นปกติ ถ้าลงมาเป็นระยะที่สามก็คือระหว่างหก สามสิบถึงห้าถึงห้าสิบเก้านะครับ ของผมยังอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดเนาะ เจ็ดสิบเอ็ดถ้าลงมาหกสิบ เมื่อไหร่ ก็จะมีปัญหาละ นะ ถ้าต่ำกว่าหกสิบก็จะเป็นระยะที่สามซึ่งจะต้องดูแลตัวเองอย่างมากมาย นะครับ ก็มาว่ากันที่ เรื่องราวที่เราต้องระมัดระวังตัวเราเอง อันนี้เดี๋ยวพอถึง บ่ายโมงก็จะมาเล่ารายละเอียดว่าจะต้องทำไงกับตัวเองมั่ง เสร็จแล้วก็รายงานเรื่องสุขภาพเนี่ยครับแล้วเดือนตุลาก็จะไป ตรวจสุขภาพใหม่เรื่องหลักใหญ่ใจความก็คือน้ำหนักตัวนี่แหละ ที่ แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ด เนี่ยเป็นน้ำหนักตัวที่มากเกินไป มากเกินไป ก็ ต้องดูแลจากการออกกำลังกายอะไรต่ออะไรเดี๋ยวเล่ากันให้ฟัง อีกทีหนึ่งนะ อ่ะ เสร็จแล้วเข้ามา ตอนนี้มามาอย่างนี้ก่อนครับ ที่จะเล่าตอนนี้ก็คือครีเอตินีนนะครับครีเอตินีนใครไปตรวจเลือดก็จะเขาก็เขียนครีเอตินีนแหละ C R E A T I N I N E ครีเอตินีนนะครับ เขียนตัวย่อๆเฉยๆว่า ซี อาร์ นะ นะครับ ซี อาร์ มันเป็น คือเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยร่างกายออกกำลังกายกล้ามเนื้อเนี่ยจะถูกใช้ จะสลายตัวตลอดเวลาแล้วก็จะมีการสร้างใหม่ขึ้นมานะ กล้ามเนื้อคนถ้าคนตัวใหญ่ๆนักกล้ามเนี่ยก็จะมีการสลายตัวของครีเอตินินที่ยิ่งมากใหญ่เลย ซากของครีเอตินินก็จะถูกไตขับทิ้งออกมา นะครับ คือกล้ามเนื้อถูกทำลายเนี่ยก็จะมีซากของครีเอตินีนร่างกายต้องขับออกทางไต นะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดไตทำงานไม่ดี นะครับเช่นเป็นโรคไตเรื้อรัง ไตจะขับครีเอตินีนออกมาไม่ทัน กับจำนวนกล้ามเนื้อที่สลายตัว ก็ทำให้ครีเอตินีนในเลือดสูงกว่าปกติ ค่าปกติของครีเอตินีนก็อยู่ระหว่าง ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดสอง มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ก็มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นั่นแหละครับ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดสอง อันนี้ตัวอย่างที่ผมมานี่เขาบอกว่า คนเนี้ยได้ หนึ่งจุดห้า ซึ่งผิดปกติ แสดงว่าไตเริ่มทำงานไม่ดีละ นะครับ ก็เกินไปเกินจากค่ามาตรฐาน หนึ่งจุดสอง เป็น หนึ่งจุดห้า อันนี้เป็นยกตัวอย่างให้ดู ตกลง อีกทีหนึ่งนะครับ ครีเอตินีนเนี่ยครับ คือส่วนสลายตัวของกล้ามเนื้อ เวลาเราทำงานเนี่ย กล้ามเนื้อจะถูกยืดหดยืดหดเนี่ยมันจะมีการสลายตัวของมัน ได้ครีเอตินีน ซึ่งจะถูกขับออกทางไต ถ้าไตมี มีประสิทธิภาพไม่ดีพอ มันจะขับ ขับจำนวนครีเอตินีนออกได้น้อยกว่า การสลายตัวของกล้ามเนื้อก็จะทำให้ครีเอตินีนในเลือดสูงเกิน ผิดปกติ ปกติเราให้ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดสอง มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร แต่ว่าในในในตัวอย่างที่ผมยกมาเนี่ยเขา สูงเท่าไหร่ครับ สูง หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็แปลว่าสูงกว่าปกติ ก็แปลว่ามีแนวโน้มที่จะเป็นโรคไตเรื้อรังละ นะ มีแนวโน้มที่จะเป็น โรคไตก็ เราจะทำยังไงในบ่ายโมงเดี๋ยวเล่าให้ฟังให้ละเอียด แล้วพวกเราที่มีตัวตัวเลขอย่างนี้ครับก็ต้องใกล้ชิดกับหมอหน่อย ตรวจร่างกายอีกทีให้รู้ว่าเป็นอะไรแน่ ในกรณีของผมเนี่ยเนื่องจากผมเคยจำได้ไหมครับผมเล่าให้ฟังว่าผมเคยมีนิ่ว นิ่วในท่อทางเดิน ปัสสาวะ แล้วก็ใช้ ระเบิดนะใช้ ใช้วิธีระเบิดนิ่วออกซึ่ง ผมเล่าให้ฟังว่าไม่เหมาะ การระเบิดอย่างนั้นนะเจ็บผ่าตัดเอาออกดีกว่าครับ นะ ก็ว่ากันตอนนั้นไม่ไม่ทันระวัง ถ้าระวังจริงๆไม่ควรด้วยซ้ำไป ควรจะใช้วิธี ใช้น้ำดื่มเยอะๆแล้วก็ขับออกแต่ตอนนั้น ความที่หมอที่เขาจะผ่าตัดเขาเอารูป เอ็กซเรย์มาให้ดูว่าไตข้างที่มันนิ่วมีนิ่วไตอ่ะมันบวม นะครับมันบวมก็เลยคิดว่าเออ จัดการให้เร็วที่สุดดีกว่าก็ ก็เอาละก็ผ่านมาแล้วก็มันก็เจ็บอยู่ สมัยโน้นอ่ะนะ ก็ผ่านมาก็ปลอดภัยดีแต่อย่างไรก็ตามพอมาเนี่ย มาคราวนี้ผลของเจ้าครีเอตินีนเนี่ย จี เอฟ อาร์ เนี่ย มันลงมาต่ำกว่าเก้าสิบ มาเจ็ดสิบกว่านี่ก็บอกให้รู้ว่า เราต้องดูแลมันเหมือนกันนะนะ นะ ก็ เดี๋ยวจะดูแลอย่างไรการคำนวณ อี จี เอฟ อาร์ เนี่ย ตัวที่เกี่ยวข้องอย่างมากก็คือน้ำหนักตัวครับ ถ้าน้ำหนักตัวลดลงก็อย่างว่าเนี่ย การ การสลายตัวของเซลล์ระหว่างที่เราออกกำลังกายมันก็จะลดลง การคำนวณ อี จี เอฟ อาร์ ก็จะลดลงด้วย ไม่ใช่จะลดลงก็จะเพิ่มขึ้นนะก็คือเวลาตรวจแล้วเนี่ย ไตมันทำงานมีประสิทธิภาพดีขึ้นมันก็จะ จำนวนที่จะขับ เก้าสิบ มันก็ทำได้ ครับพักสักครู่นึงครับ ครับ เมื่อกี้มีตอนอารัมภบทเนี่ยเราคุยกันไปนานแล้วแต่สำหรับรอบทบทวนอาจจะฟังแล้วไม่เข้าใจแล้วมันอะไร ผมกำลังพูดถึงการที่ผมไป ไปตรวจร่างกายครั้งสุดท้าย ที่โรงพยาบาล นะครับ เสร็จแล้วค่าผลตรวจเลือดออกมาก็ใช้ได้ล่ะนะผลเลือดผลน้ำตาล เฮโมโกลบิน เอ วัน ซี เนี่ยค่าพวกนี้ก็ยัง ก็ใช้ได้ใช้ได้อยู่แต่ทีนี้ มีอยู่ค่าหนึ่งครับ ค่าครีเอตินีน ค่าครีเอติครีเอตินีนเนี่ยคือค่าที่ ดูการทำงานของไตที่จะขับครีเอตินีนจากคือครีเอตินีนเนี่ยอยู่ในเลือดเนื่องจากพอเราออกกำลังกายมีการสลายตัวของกล้ามกล้ามเนื้อออกมาเป็นครีเอตินีนซึ่งไตจะเป็นตัวขับครีเอตินีนออกนะครับ ถ้าหากตัวแล้วจะจำนวนครีเอตินีนถ้ามันสูง ก็แปลว่าอะไร ก็แปลว่าการทำงานของไตไม่ดี เที่ยวนี้นะครับผมมีครีเอตินีนสิบเอ้ย หนึ่งจุดศูนย์หก ความจริงก็ต่ำกว่าที่เขาไอ้นั่นแหละนะ คือครีเอตินีนนี่เขาให้ ศูนย์จุดเจ็ดสาม ถึง หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งแปด เรา หนึ่งจุดศูนย์หก ก็ใช้ได้แต่ว่าพอมาคำนวณกับน้ำหนักตัว ปรากฏว่า อี จี เอฟ อาร์ เป็น เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ซึ่ง ก็คือจำนวน เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า มิลลิลิตร เอ่อ มิลลิกรัม ต่อมิลลิลิตรเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมให้ดู